สวัสดีครับ วันนี้มาลองใช้ Mobile Hotspot นะครับใน Windows สิบ นะครับ อันนี้ก็จะใช้ในการแชร์ WiFi นะฮะให้เครื่อง PC หรือเครื่องโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตนะครับ ก็คือถ้าเกิดเรามีสายแลนนะฮะ แต่เราไม่มีเราเตอร์เราก็เสียบสายแลนเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะฮะ แล้วก็ใช้เจ้าตัว Windows สิบ เนี่ยแชร์ WiFi Hotspot ให้นะครับ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากสายแลนแล้วก็อาจจะแชร์จาก ยู เอส บี ของของเอ่อ ยู เอส บี ของเจ้าโทรศัพท์เราก็ได้นะครับ อ่าไปลองดูกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็ไปกดที่ Windows นะฮะ แล้วก็ Search พิมพ์คำว่า Mobile นะฮะ แค่นี้ก็ขึ้นแล้วนะฮะ ก็เลือก Mobile Hotspot ครับ อ่ากดเข้าไปเลยครับ ครับ ก็จะเข้าหน้า Setting นะฮะ ซึ่งเป็น Mobile Hotspot นะฮะเขาก็จะเขียนว่าแชร์ My Internet Connection นะฮะ ให้เครื่องเครื่องอื่นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาเปิดกันเลย อ่า สักครู่นะครับ อ่า อันต่อมานะฮะ ที่ที่เราจะต้องดูนะฮะ ก็คือ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะอ่า อันต่อมาที่เราจะต้องดูคือเราจะแชร์จากอะไรฮะ ถ้าเกิดมันมีการเชื่อมต่อหลายอันเนี่ย เราก็เลือกไอ้อันที่เราต้องการจะไว้แชร์เลยนะฮะ ก็อันนี้เขามีไม่มีให้เลือกนะครับ เพราะเสียบสายแลนอยู่อันเดียวนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการ setting ฮะต่างๆ เช่น network name ชื่อที่เราจะกระจายออกไปนะ อันบนเนี่ยฮะ อ่า แล้วก็เป็น อ่า password นะฮะ ก็ไม่น้อยกว่า แปด ตัวอักษรเนาะ อันนี้ก็ลอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้ก็เลือก band นะฮะ สามารถเลือกได้นะฮะ ก็เป็นห้าจิกหรือเป็น สองจุดสี่ จิกนะฮะ ลองดู โอเค ถ้า setting เสร็จแล้วก็กด save ครับ อ่า คราวนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เปิดเลยครับ อ่า เปิดเลยนะฮะ
ครับ ยกตัวอย่างนี้นะฮะ เราก็มาที่มือถือของเรานะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ WiFi กด WiFi ค้างนะครับ แล้วเราก็จะพบชื่อของ WiFi ที่เราตั้งไว้นะครับ เราก็เลือกไปเลย แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะฮะ ถ้ามองไม่เห็นก็คลิกแสดงรหัสผ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ เสร็จแล้วก็กดเชื่อมต่อนะครับ ปึ๊บ พอเชื่อมต่อแล้วนะฮะ จะดูในหน้า
จะดูได้จากหน้าจอ Windows เรานะฮะ ก็จะมี อ่าบอกว่า device name ที่มาเชื่อมต่อนะฮะ แล้วก็มี ไอ พี ตอนนี้มีการเชื่อมต่ออยู่หนึ่งอันนะฮะ เต็มที่ก็ได้แปด แปดตัวนะครับ โอเคครับ ไปลองกันดูนะครับ สวัสดีครับ